ล่าสุดคนงานกินข้าวแล้วบ่ยอมพักผ่อนพี่น้องจ้า มาข่าวเขาเจ้างามงาม บ่ยอมพักยอมผ่อนเลย กินข้าวแล้วก็ลงลุยลุยต่อเลยเขาเจ้าพาเอาเมื่อแต่เว้น ฟ้าวเมื่อเฮ็ดเวียกอยู่เพื่อนเขาเจ้าว่า ยังน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผู้เขาเจ้าเกี่ยว สิแล้วแล้ว โพดโพ <laughs> ฟ้าวน้ำคนงานละติบัดนี้ มื้อนี้เขานะ เขาอันหน้าอาวไซ งามก็งามแต่เถอะ ผู้เขาเราในแมนเบิดผู้ สุดสายหูสายตาเนาะโพด โพดโพ มื้อนี้หมากเขา ไป เขาเจ้าสิแล้วป้าเฮาแล้ว <laughs> เป็นหยัง เอา
มาเด้เด้ ลูกนี่กระตาตัวนั้นมียาเคี้ยวมาเด้ อันนี้ห่ออยู่นั่นบ่จักเอา
อันนี้จะเป็นนาไห่แรกที่เกี่ยวเสานี้ นาทางเบิร์ดมีจักไห่มีสองไห่จ้า ทั้งหลุมป้าเป็นนาเหือ กินข้าวอิ่มแล้วอาดกกอันนี้ก็กกหมักสมมอบ่อยบาง กกหมักสมมอหมักสมมอค่ะคอพี่อ้าย <laughs> มึงในห่วงเขาพี่น้องเอ้ย เขาหน้าห้าวคือบ่งามจังสิ อากาศแบบว่า ดีแฮงสบายหูสบายตา กินข้าวแล้วก็ลงลุยต่อเลยจ้าเขาเจ้าบ่ยอมผักพี่น้องเอ้ยเผาแล้วเผามือเขาเจ้าว่า ปู สิแล้วแล้ว <laughs> น้องไผ่ <laughs>
เจ็บมือ
แตนตอด แตนตอดน้องไผ่เหรอ ซ่อนเขาเขาเจ้าเด้ กระดอกกระเดีย
นี่แหละเนาะ ก็สิได้แล้วพี่น้อง
สิแล้วแล้วจ้า หน้านี่ก็สิเป็นหน้ามูลคุณพ่อตั้งแต่ รุ่นได้ผู้แหละ แต่ว่าดาวน่ะ แต่ว่าอันพ่อเพิ่นปั้นให้แล้วปั้นให้ลูกชาย หน้านี้แม่นเพิ่นปั้นให้ลูก เป็นพูดไผพูดมันแล้ว ดาวหาพอได้หน้าทงนี้จ้า ดาวได้หน้าในอันนี้จะเป็น ชุมเฮาเอิดนั่นหน้าโคกอันนี้นะพี่น้องเอ้ย หน้าโคกที่อยู่ไกลบ้านแน่ ดาวน่ะได้หน้าทงในได้อันนั้นได้มูลคุณแม่ อันนี้เพิ่นสิแบ่งให้ลูกชายเพราะว่าลูกชาย ลูกชายคุณพ่อกระทั่งเบิดกะแปดคน <laughs> ดาวเป็นคนที่เก้าจ้าเป็นผู้หญิงผู้เดียว ก็เลยได้มูลแม่ สิแล้วแล้ว พี่น้องจ้าก็ไม่ลงมาบ่ทันเต <laughs> อากาศดีมากเลย
แค่ไหนแต่มันบ่แดดเนาะ
คือลม ผู้ อืม ว่างนี่งามเนาะ นะมาเขา มาแถวนี้มาโซนนี่สิงามแน่เนาะ
ต้นงาม
มันเป็นหัวโพนเด้ในนี่นะ
งามก็ได้หนีเข่า
พอมันเป็นหัวโพนเด้ หาดุดออก ดุดหัวโพนออก อะไรวะ พวกคุณว่าอะไรกัน จุ๊บเจ้าว่าควันไผ่ <laughs>
คนยาก
ว่าพื้นตัวเองนี่แหละดีที่สุด เออ เออ
ลูกแบงใหญ่แล้วเนาะพี่เอาเงินหายครับ
<laughs> เจ้าของนา <laughs> เจ้าของนาหอบยัง
หอมน้ำหวานยังไงสีแห่ลงมา
หอบน้ำหวานเน็บขี้แห่ลงมาพร้อมจอก <laughs> เก่งมากเลยสิแล้วแล้ว
ใกล้จะสำเร็จแล้ว
ไปเมื่อนี้เขาก็มาลงตลาดต่อ <laughs>
ยายไปแต่ผีมันจะงาม
เรือ แหลมสุดท้าย
คุยมาเขาได้แม่มาสิ
ฮะถ่ายรูปบ่ แหลมสุดท้ายแล้ว
ข่าวเด้อ
ใช้เบิ่งหนึ่งกัว เดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ย
ย่าจ้างคนย่านี่นะบ่ เสร็จแล้วพี่น้องบ่ายโมงบ่ฮอดซ้ำบ่จ้า บ่ายครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งแล้ว เออ เก่งเป็นเก่งเลย
มาแรงชั่วโมงหนึ่ง
บ้าหมู่เช้าเมื่อยเพิ่นบ่ลงเกี่ยวเขาบ่
เออหมู่เศร้าเมื่อยเพิ่นลงเกี่ยว
<laughs>
พวกมันพันได้ลงซ้ำพันได้บ่ายครึ่ง นะค่ะมันบายนี่นะ
แต่ว่า
เจ้าเจ้าค่อยลงของ
เราเอา
ลงโมง
เจ้าว่าเขาแล้วเขา
เออ
เจ้าคนเที่ยงเขาลงสองโมง
มาจากการมาเดินราคาไปอีกบ่ทันได้ลงซ้ำหั่น เอาต้องว่าหากะเที่ยงเฮาลง
เจ้าเขาเจ้าก็จ้างคนบ่ จับเฮ
ใส่อะไรแมงมันมันสิมาอยู่
ตึก เออมองสิแล้วมันโอ้ เหือออกได้เหือเลย
เอาแมงมัน
มองสิแล้วท่านผู้ชมเลย
แมงมันคุบ
ใช้แมงมัน
เฮาเราบ่เห็นแมงมัน
เออ
เจนี่มันคือเป็นอันนั่นเนาะ
ระวังตัวมือกันได้
ใหญ่แค่แต่เต้นแซวๆจัก
ไอ้มีบ่เอา นี่
โมเมนตักกะแตน
เขาก็เป็นตำเข่า
มันยังน้อยอยู่แมงมัน
ลาบเอาพี่น้องลาบ
เนาะแมงมันยังอ่อนอยู่
แมงมันก็น้อยตักกะแตนก็น้อย หน้าสาวสุปนีมีแต่แนวน้อยๆ
ว้าย
เจ้าของคิดกันน้อยบอกสิ
เจ้าของก็ได้บ่
เจ้าของบ่ได้น้อยเด้อเหรอ
ฮะลุงร้อนบ่ไปน้อยเด้อลุงร้อนว่ะ
น่าเห็นบ่นี่
บ่แน่
เรียบร้อยพี่น้องจ้า
เรียบร้อยพี่น้องผู้ที่พรสุดท้ายกรรมสุดท้ายโอเคเด้อทุกคนเด้อ้บานนี้
แล้วแล วฮอดบ่ค่ำซ้ำ
แล้วเรียบร้อยอ้าวโอ้จงไว้เห็นแนวบ่นี่ โอเคโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็
ตัวใหญ่เนี่ยบ่ทันพี่น้องเอ้ย
อ่า
เอตัวนี้ใหญ่
จบภารกิจ
แมงมัน
เกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง
จบพี่น้องเอ้ยบัดนี้แล้ว บ่ายโมงครึ่งเลยเนาะ
สองให้บักใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเกี่ยวล้น
บ่ายโมงครึ่ง
ไปเมื่อลงตลาดก็เฮา
โอเคเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
<laughs>
พวกหมาดำร้อยสู่คนทำมา
แล้วไปทุ่งหนึ่ง
เมื่อลงตลาดต่อ
จะรุ่นให้กำลังใจกัน
แล้วไปทงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอเคโอเคบ๊ายบาย จบ
ทงหนึ่งพี่น้องเหลือแล้วแต่มัดบัดนี้เหลือแต่กู้เหลือแต่มัดบัดนี้แล้วไปมือ
อันนะ ต่อลงไปถึงลุงขาวบ่
สำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับการเกี่ยว
เออ
สิ้นเรียบร้อยค่ะ
ของลูกค้าจะเป็นของโตเงิน
เก่งมากชมเชยชมเชย
ชมเชย
ของเขาจะเป็นมอง
เก่ง
ชมเชย
คุณบ่เฮ้ยพวก
มากเก่งมากคนงานเราเก่งมาก
มองพกอันเหมือนเอหลายๆพวก
เออตอนกลางนี่แหละ
พกติ้วขนหลายๆพุ่นน่ะ
แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
ค่าของที่เพิ่น
เห็ดหน้าหวยแล้วมันเห็ดให้
อันนี้นะ
ใช้เงินไปหา
มีปีหน้า
โอ้ยเห็ดและเด้อ
นะแต่เนี่ย
อ้าว
พอ
<laughs>
นั่งมาเห็ดเด้อ
เห็ดและเด้อ
ครับ
ขอบใจเด้อติเงินบ่จ่าย
เงินก็บ่ต้องเอา
รถรถมันบ่คิดว่ามันจะกินน้ำมันปานนั้นเนาะ
<laughs>
บ่
ไปจ้าขึ้นจ้าพี่น้อง
ขอยบ่ได้ไปแล้วขอยบ่จักเรา
<laughs> โอ้ยเย็นเด้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เทิงครึ้มเทิงลมพี่น้องเอ้ยโชคดีขนาดเลย
มึงก็หาเอาใหม่มึงก็ได้
ตอนนี้ก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อย
มีแต่แป้งแดงๆเลยท่านผู้ชม
เออให้คนละใบให้คนละใบพอไอเทพไพ่
บอก
ว้าวนั่นนั่นลูกเกี่ยวเขาแล้วเราคนละใบ
มัน
อัน
เพราะว่า
มันบ่ฮอดหมู่คนละใบเลยคนละใบ
เตะบาทนี่ใบเขียวก็ยังไข่เลย
มา
คนละใบ
พี่น้อง เขาแล้วเท่าได้ก็บ่ายโมง
สำเร็จ
บ่ายโมงเช้า
บ่ายโมงบ่ายโมงเช้านาทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
งานเล็กงานด่วนงานเมา
ป้า งานเมาซ้ำว่า
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวบดมือให้หน้าทุ่งบักใหญ่พี่น้องเอ้ยแล้วเซย
เพราะว่าซองให้กับผู้ดีแล้ว คนงานเฮาเกี่ยวไวพี่น้องเอ้ยแล้วสิได้
ใครสนใจติดต่อมาเด้อบ่
อาเมาก่อน จ้างคนละสองร้อยพี่น้องสองใบวันละสองร้อยเป็นเงินบาทจ่ายเป็นเงินบาท
สองใบแดงจ้า
คนคนลาวอยู่แต่ว่าใส่เป็นเงินบาทได้พี่น้องเอ้ย
สองใบแดง
บ่ได้มีเงินกีบได้วะ
วันละแสนแสนเท่าไหร่วะ
แล้วบ่ได้มีได้เงินกีบ
แสนสามสิบ
พันเงินอันนั้นนะ
เนาะ
ฮะ
เป็นคนลาวอยู่แสนสามสิบ
วันละหกสิบห้า
บาทว่าเว้นละแสนมันอย่างไรเนี่ย
วันละแสนสามสิบพันกีบ
คนลาวได้บ่ได้ใช้เงินกีบใช้เงินบาท
เจ้าที่ญาติมึงเอาไปจ่ายบักโลมันก็เอาปรับเลยโอ้ยสองสามพัน
แม่นพวงมึง
บ่ฮอดยายนี่พอได้เงินใบใหม่ จนแข็ง ผู้คนงาม
บ่ให้สองเถื่อบ่
เออสองเถื่อใช่เอ้ยใช่แหละ เอาสองเถื่อนี่ได้สองเถื่อ
โอ้มีผู้
โอ้
เออเดี๋ยวทำอะไรได้สองเถื่อนะ
ยังไฟยังลุงลอน แม่นบ่ ยายดาวได้เอาแล้ว
เงินบ่พอ
บ่เห็นบ่ยายนวลไปเกี่ยวเขาหมู่บ่ให้เงินก็โบอยู่ เอาเจ้าคือว่าไปของหมู่บ่ให้หมู่ก็ใช้ว่าบ่ให้ได้เมื่อเทือนเลย บ่ได้เงินนำหมู่ก็บ่ถาม
ถามหรือไหม
เงินก็เงินใบพันนะก็เจ้าปันกันแล้วก็บ่ได้เว้าได้ คนส่วนหลายเป็นชาวเนาะ
ไอ้การเอาอยู่บ่ ค่าให้กล้อง
แล้วเลยพี่น้องเอ้ย จ่ายเงิน
พิเศษไอ้การ ได้ลุงร้อนได้
เอาแล้วต้องเป็น
เอาลุงร้อนเอา
ให้แม่อีดอยบ่
ขอบคุณหลาย
ไปจ้าบัดนี้โอเคจ้าพี่น้องแล้วแล้วจ่ายเงินแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหน้าธงนี้ก็แล้วไปแล้วสำหรับการเกี่ยวยังบัดนี้ ยังถาตอนมัดแล้วก็เก็บกู้เนาะแล้วก็ยังอีกหน้าธงหนึ่งนายหน้าเออปนีก็ได้ อันนี้จะเป็นหน้าธงโคก โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราจะได้จบคลิปเพียงสำนี้เด้อ อืม